Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
โหลน้อง เออพี่มีวีโก้นี่คือคันว่าสีสวยมากเลย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแพ็กบ่าวเหนือแห่งเมืองรถมาวันนี้ผมจะพามาชมรถคันนี้ครับผม Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับอ่าผมแจ้งมาก่อนบอกไว้ก่อนเลยว่าสีนี้เป็นสีหายากมากนะครับ เป็นสีเทาประกายนะครับ ตัวนี้นี่น้องเขาโดนแดดนะครับ ก็จะเป็นประกายแบบนี้นะอ่ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันก่อนเลยว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะ มานี่พร้อมกับล้อแม็กนะครับผมครอสมิกนะครับนี่ขอบสิบแปดนะครับจากเจ้าของเดิมเข้าใจแต่งนะคันนี้นะเข้าใจแต่งขอบคุณมากนะครับที่แต่งเข้ามาเนาะอ่ะสีของเขาเดิมอุปอุมาก็คืองามขนาดนั่นแหละภาษาเหนือนะครับแน่ตัวนี้เป็นตัว E นะครับนะตัว E Vigo Champ แน่ลักษณะของด้านหลังของ Vigo Champ นะนะครับผมตัวนี้เป็นแคปนะครับผมเครื่อง สองจุดห้า นะครับเครื่อง สองจุดห้า ข้างล่างก็ยางอะไรนะครับแหนบเนิบอะไรอยู่ครบนะครับผมพร้อมกับอ่ายังไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะข้างล่างนะอ่ายังดำๆคลีนๆอยู่นะครับผมอ่ามาดูโครงสร้างของประตูกันเลยนะครับผมว่าเคยเฉี่ยวชนมาไหมรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรอย่างอะไรมาแน่นอนนี่ข้างบนเม็ดเดิมนะครับครบนะครับผมอ่าตรงข้างประตูดึงก่อนอ่าเม็ดเดิมสวยงามครบนะครับสวยงามครบหัวน็อตอยู่ครบนะครับหัวน็อตอยู่ครบบันไดนะครับบันไดสีเดิมแน่หัวน็อตอยู่ครบสวยงามนะครับนี่หัวน็อตอยู่ครบนี่นี่ติดมาจากศูนย์เลยนะนี่ตัวนี้นะอ่าดึงดูดึงดูหน่อยนะนี่สวยงามนะครับเม็ดเดิมอยู่ครบนะครับผมคันนี้นะครับผมภายในจะเป็นสีเบจนะครับส่วนอ่าคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมพร้อมกับอ่าตัวเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้จะรับรองบลูทูธด้วยนะครับตัวนี้รับรองบลูทูธได้นะครับผมพร้อมกับนะครับผม อ่าระบบแอร์นะครับระบบแอร์อ่าเป็นใช้ตัวปรับมืออยู่นะเป็นระบบ manual อยู่นะครับเบาะเป็นสีเบจนะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่น กว่าโลเองนะ ถือว่าเฉลี่ยปี สองพันสิบห้า เฉลี่ยว่าใช้งานปีหนึ่งหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าเองอ่านี่นะครับพาชมกันอันดับแรกเลยคือคานหน้านะนี่นะครับผม คานหน้านะครับรอย ร่องรอยไม่มีนะคันนี้เป็นสีเดิมนะครับผมนี่ สีมันจะสักๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกับแผ่นเพจนะครับมอกอยู่ครบนะครับผมหัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่มีการอ่าไขหรือขันนะครับผมอ่าฝากระโปรงซีลเดิมนะครับฝากระโปรงซีลเดิมตาโตโยต้าเขายังอยู่เลยนี่ อ่าไม่ต้องดูอะไรมากนะครับดูรถมือสองนะครับดูฝากระโปรงนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะฮะถ้าฝากระโปรงเปลี่ยนนะครับผมโครงสร้างเดิมนี่อันตรายแน่นอนนะครับผมก็ฝากอีกหนึ่งคันครับ Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo คันนี้นะครับผมสีเทาเดิมสีสีของน้องเนี่ยสีเป็นประกายมากเลยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องชาวเปรูพาดูรถนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาชมรถหลายๆคันนะครับที่พี่ๆนะครับอยากชมนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดเข้าไปที่แฟนเพจนะครับผมรถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์นะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจรถมือสองนะครับสามารถติดต่อกับผมได้เลยเซลแพ็กนะครับศูนย์ หก สอง สี่ สาม เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์วันนี้น้องแพ็กลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ